บทที่สองร้อยสี่สิบเจ็ดเปิดจุดชีพจรที่แปด ชาวบ้านกลุ่มนั้นต่างไม่อยากเชื่อในสิ่งที่ตนได้ยิน ด้วยสิ่งที่พวกเขาได้ยินมันน่าเหลือเชื่อจนเกินไป เมื่อติงห้าวอสังเกตดังนั้นเขาก็กล่าวขึ้นว่า หรือพวกท่านรู้สึกว่าความแข็งแกร่งของข้าไม่คุ้มค่ากับเงินสิบห้าตำลึงงั้นหรือ ไม่เลยไม่เลย ชายวัยกลางคนรีบส่ายหัวก่อนจะกล่าวขึ้นด้วยความตื่นเต้น เรามีเงินเพียงสิบห้าตำลึงเท่านั้นเราเพียงแค่คาดหวังจะจ้างคนธรรมดาทั่วไปที่พอมีความรู้ด้านการต่อสู้บ้าง ไม่อยากจะเชื่อว่าท่านที่ดูแล้วไม่น่าจะมาจากตระกูลธรรมดาธรรมดาจะเต็มใจมาพิทักษ์ปกป้องหมู่บ้านเล็กๆไม่มีชื่อเสียงของเราพวกเราแค่ไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆทว่าหากท่านยืนยันตามที่ว่าพวกข้าก็ดีใจ พวกเขาดูตื่นเต้น ข้าขอขอบคุณท่านในนามของคนทั้งหมู่บ้านหกสิบคนขอบคุณจริงๆในความกรุณาของท่าน พวกเขาบางคนคุกเข่าลงกับพื้นและดีใจจนแทบกลั้นน้ำตาไม่อยู่ พี่ชายช่างเป็นคนดีนัก เสวิยอเอ๋อไร้เด็กสาวผิวคล้ำตัวเล็กกล่าว เป็นอันว่าตกลงนะขอขอบคุณทุกท่านมาก ติงห้าวอพยุงพวกเขาลุกขึ้น คนเหล่านี้ล้วนเป็นสหายของกัวนู่ ต่อให้พวกเขาจะไม่ได้สูงศักดิ์และยากจน แต่ติงห้าวอเองก็มีชาติกำเนิดไม่ต่างจากพวกเขา ดังนั้นติงห้าวอจึงรู้สึกสบายใจมากขึ้นเมื่อได้พูดคุยและทำความรู้จักกับพวกเขาก่อนที่ต่อมาเขาจะได้ทราบว่าชายวัยกลางคนผู้เป็นบิดาของเด็กหญิงเสวิยอเอ๋อไร้แท้จริงแล้วมีนามว่าเกาเฟิง ทั้งยังเป็นถึงผู้นำหมู่บ้านส่วนชายคนอื่นๆในหมู่บ้านต่างก็มีแซ่เดียวกัน ทำให้เด็กหนุ่มพอจะเดาได้ว่าผู้คนจากหมู่บ้านแห่งนี้เกือบทั้งหมดล้วนเป็นญาติพี่น้อง และมีนามสกุลว่าเกาเช่นเดียวกัน เมื่อเวลาค่ำผ่านไปตลาดที่เคยอึกกระทึกก็กลับมาเงียบเหงาอีกครั้ง ติงห้าวอและเกาเฟิงรวมถึงชาวบ้านคนอื่น ต่างพักแรมอยู่ที่โรงเตี๊ยมสะอาดสะอ้านแห่งหนึ่งแถวตลาดกลางคืน ชาวบ้านที่เดินทางมาอย่างเหน็ดเหนื่อยทั้งวัน พวกเขาต่างก็นั่งลงและหลับไปในไม่ช้า ส่วนทางด้านติงห้าวอเขาเองก็กลับไปยังห้องพักเพื่อพักผ่อนและทำการฝึกฝนต่อเช่นกัน ติงห้าวอไม่อยากเป็นจุดสนใจของใครและอยากให้ทุกคนยอมรับเขาที่เป็นตัวเขา ดังนั้นเขาจึงไม่ได้ใช้กระบี่สนิมแต่เลือกจะใช้ดาบคมสลักมังกรเพลิงในการต่อสู้แทน เด็กหนุ่มตั้งใจว่าจะใช้ทักษะดาบในการต่อสู้เพียงอย่างเดียวก่อนที่จะกลับไปยังสำนักอีกครั้ง ติงห้าวอนั่งขัดสมาธิอยู่บนเตียงในขณะที่เพ่งความสนใจไปยังตันเถียนก่อนจะทำการเริ่มหมุนเวียนอาคมขั้นต้นสำหรับฝึกยุทธด้วยดาบและฝึกฝนพลังลมปราณเพลิงอย่างขันแข็ง หลังจากการผนวกรวมกับผลึกแก้วพลังหยางอัคคีสุดขั้วเมล็ดลมปราณเพลิงที่อยู่ในจุดตันเถียนกลางอกของเขาก็ได้เปลี่ยนสภาพกลายเป็นสีทองกระจ่างรูปร่างกลมที่ส่องประกายไม่ต่างจากดวงดาวเล็กจ้อย จุดลมปราณบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์และร่างกายของเขาทำหน้าที่เหมือนห้วงจักรวาลของร่างกายไม่มีผิดจุดชีพจรทั้งเจ็ดต่างหมุนเวียนในเส้นเหรินและสร้างสายใยประหลาดเชื่อมกับเมล็ดพันธุ์แห่งลมปราณไม่ต่างจากการโคจรของดวงดาว เช่นที่เทพดาบและเทพกระบี่เคยกล่าวไว้ว่าจักรวาลไม่ต่างอะไรจากความจริงแท้ที่ยิ่งใหญ่เกินอื่นใดที่ยากจะจับต้องได้แต่ที่สุดแล้วความจริงแท้เหล่านั้นมันก็ไม่ได้มลายหายไปไหนเพียงแต่หลบซ่อนอยู่ให้ติดตามได้เช่นนี้แล้วจักรวาลนั้นก็มิได้ต่างกับร่างกายของมนุษย์เลยแม้แต่น้อย หรือก็คือว่าร่างกายของคนเรานั้นมันไม่ได้แตกต่างจากจักรวาลเลยแม้แต่น้อย เมื่อหนึ่งร้อยแปดทวารในร่างกายมนุษย์ได้รับการปรับแต่งจนสมบูรณ์สิ้นเรียบร้อยหนึ่งร้อยแปดทวารก็มิได้ต่างจากหมู่ดาวมากมายบนท้องฟ้ายามค่ำคืนที่โลดแล่นอยู่ภายในร่างกายเลยและณจุดนั้นมันก็คือดินแดนแห่งความเป็นอมตะที่ทุกคนใฝ่หา เป็นพลังที่แสนลึกลับของผืนปฐพีและห้วงสวรรค์ ลมปราณดาบของติงห้าวอได้มาถึงจุดชีพจรที่เจ็ดแล้วดังนั้นเขาจึงใช้พลังลมปราณเพลิงที่ได้กลายสภาพมาเป็นของเหลวในการปรับแต่งจุดชีพจรที่แปดจุดชี่ไห่ในเส้นลมปราณเหรินของตน ขณะนี้พลังลมปราณกำลังหมุนเวียนท่วนทั่วกันและทุกๆก้าวขององค์การหมุนเพียงเล็กน้อยมันก็เรียกว่าเป็นการหมุนเล็กส่วนของปราณที่หมุนเวียนเป็นรอบใหญ่จนสมบูรณ์แล้วนั้นเรียกว่าเป็นการหมุนเวียนใหญ่ ตอนนี้ติงห้าวอนั้นยังมิได้บรรลุทั้งจุดเสี้ยวอินจุดชีพจรมือและเส้นลมปราณเหรินเป็นที่เรียบร้อยดีเท่าใดดังนั้นเขาจึงไม่สามารถที่จะหมุนเวียนพลังปราณรอบใหญ่ได้เนื่องจากต้องเก็บปราณย่อยๆเหล่านั้นไว้คอยดูแลหล่อหลอมจุดลมปราณทั้งเจ็ด ซึ่งแต่ละสายกระแสของพลังปราณนั้นต่างก็ได้รับพลังจากเมล็ดพันธุ์ลมปราณในจุดตันเถียนและเมื่อเริ่มการหมุนเวียนจากทุกจุดมันก็จะทำให้ยิ่งสมบูรณ์ขึ้นกว่าเดิมและเมื่อมันจุดชีพจรที่เจ็ดไปได้จุดจือกงในเส้นเหรินก็จะกลายเป็นหนากว่าเดิมไม่ต่างอะไรจากรูปร่างของอสรพิษทำให้พลังปราณถ่ายโอนเป็นกระแสเข้าจุดชีพจรที่แปดอย่างต่อเนื่องไม่มีพัก ไม่มีใครรู้ว่าขั้นตอนนี้จะใช้เวลาเท่าใด ตูม เสียงหนึ่งดังขึ้นในหัวของติงห้าวอจนร่างกายสั่นสะท้านไปทั้งร่าง ส่วนจุดจือกงในเส้นเหรินก็รู้สึกได้ว่ามีพลังปราณไหลผ่านล้นทะลักอย่างไม่ทันตั้งตัว สายธารลมปราณนั้นราวกับว่าคำรามกึกก้องและก่อร่างพลังลมปราณให้กลายเป็นดวงดาวสุกสว่างดวงใหม่หลังการระเบิดอันน่าตกใจของหลุมดำในร่างกาย ส่วนติงห้าวอก็ราวกับเป็นพยานในการอุบัติอันเป็นฝีมือแห่งสวรรค์นี้ ที่มันทั้งเชื่องช้าและรวดเร็วปนเปไปจนยากจะรู้สึกได้ และในเสี้ยวอึดใจนั้นเองที่จุดชี่ไห่พลันส่องแสงเปล่งประกายขึ้นมา ในที่สุดกระบวนการก็เสร็จสิ้นแล้ว และตัวเขาก็ได้เข้าสู่ผู้ฝึกยุทธแปดจุดอย่างสมบูรณ์ ติงห้าวอกางฝ่ามือออกช้าๆก่อนที่เปลวเพลิงสีเหลืองจางๆราวกับสายน้ำจะปรากฏขึ้นในมือจากนั้นเขาจึงสลับเปลวเพลิงนั่นไปยังสองมือเล่นไปมาอย่างเพลิดเพลิน และทันทีที่ความคิดของเขาแล่นขึ้นเปลวเพลิงนั้นก็พลันกระจายไปทั่วฝ่ามือจากคำสั่งภายใต้จิตใจ ดูราวกับชั้นของกระแสน้ำกำลังเข้าปกคลุมมือของเด็กหนุ่ม ทั้งทั้งที่อุณหภูมิของมันคงที่และดูไม่เปลี่ยนแปลงใดๆ ติงห้าวอได้ทดลองนำโล่เหล็กออกมาจากช่องเก็บของก่อนจะหวดกำปั้นเข้าหามันเต็มแรง เสียงกำปั้นปะทะเหล็กดังก้องและกำปั้นที่ปกคลุมไปด้วยเปลวเพลิงสีทองก็ฝ่าทะลุโล่เหล็กหนาราวๆครึ่งชั่วนอไปอย่างไม่ยากเย็นใดๆราวกับทุบกำปั้นผ่านก้อนเต้าหู้ปล่อยให้เหล็กเหลวสีแดงหยดลงบนพื้นและเมื่อต้องกับความเย็นเบื้องล่าง พวกมันก็กลับแข็งตัวเป็นสีดำอีกครั้ง นี่คือผลจากสายธารลมปราณเพลิงที่เกิดจากการรวมตัวกับผลึกแก้วพลังหยางอัคคีสุดขั้วอันก่อให้เกิดเปลวเพลิงที่ร้อนระอุเกินเปลวไฟใดในโลกจะสร้างได้ หากกำหมัดนี้ฟาดเข้ากับร่างของมนุษย์เข้าแล้วละก็ภาพที่เห็นคงจะทำให้ผู้ชมรอบๆต้องตัวสั่นแม้จะไร้ซึ่งอากาศหนาว สายธารลมปราณเพลิงในมือของติงห้าวอนั้นเปลี่ยนรูปทรงไปเรื่อยๆตามความคิดของเขามันกลายรูปเป็นมีดเล่มเล็กหรือนวมชกมวยที่เต็มไปด้วยหนาม มันสามารถเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ได้ตามใจอยาก นี่สินะคือความสามารถของสายธารลมปราณและผลขององค์การเปิดจุดที่แปด การพัฒนาขึ้นครั้งนี้ส่งผลให้สายธารลมปราณสามารถกลายสภาพได้ และยิ่งผู้ใดที่มีความสามารถเหนือชั้นขึ้นไปอีก พวกเขาก็สามารถทำได้แม้กระทั่งเสกชุดเกราะหรืออาวุธทรงพลัง ที่ทั้งต้านพลังน้ำและพลังเพลิง ทั้งหมดที่ว่ามานี้ล้วนแต่สามารถทำได้ทั้งสิ้น ติงห้าวอนั้นถือว่าได้รับประโยชน์จากผลึกแก้วพลังหยางอัคคีสุดขั้วเป็นอย่างมาก ด้วยมันทำให้เขาสามารถปรับพลังปราณของตนเองให้กลายเป็นสายธารลมปราณได้สำเร็จ แต่เป็นเพราะพลังของเด็กหนุ่มยังไม่มากพอ สิ่งต่างๆที่เขาเสกขึ้นมาได้จึงมีขนาดเพียงฝ่ามือเท่านั้น แต่นั่นก็นับว่าดีมากแล้ว แต่เขาจะใช้มันในการต่อสู้อย่างไร เขาต้องคิดให้ถี่ถ้วนกว่านี้ และในทันใดนั้นเองที่ด้านนอกก็พลันสว่างขึ้นก่อนจะตามมาด้วยเสียงดังอึกกระทึกครึกโครม บทที่ สองร้อยสี่สิบแปด การมาเยือนของนักรบชุดดำ เมื่อเปิดหน้าต่างและมองออกไปด้านนอก ติงห้าวอก็พบฟ้าท้องฟ้านั้นยังคงมืดสลัว และคืนนั้นก็ผ่านไปโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีก หลังจากจัดการซักผ้าผ่อนของตนเองเสร็จแล้ว ติงห้าวอก็ออกมาจากห้องพักก่อนพบกับเกาเฟิงและคนอื่นๆด้านนอกเกาเฟิงทักทายเขาด้วยความเคารพ ส่วนลูกสาวตัวน้อยของเขาก็มีใบหน้าผ่องใสจากการอาบน้ำล้างคราบโคลนสกปรกออก ทุกๆคนทานอาหารเช้ากันที่โรงเตี๊ยมก่อนจะเริ่มออกเดินทางไปยังหมู่บ้านกลางหุบเขา แต่ก่อนจะออกจากเมืองติงห้าวอก็ได้ซื้อของใช้มากมายทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์และอาหาร อีกทั้งเขายังได้จ้างรถม้าคันใหญ่เพื่อขนของเหล่านั้นด้วย ดวงอาทิตย์นั้นเป็นดวงโตกลมแดงประดับประดาด้วยภาพเกล็ดหิมะโปรยปราย ในขณะเดียวกับที่คนกลุ่มหนึ่งกำลังเดินทางออกจากประตูด้านทิศเหนือของนครสันติภาพ หมู่บ้านกลางหุบเขา เช่นเดียวกับหมู่บ้านขนาดเล็กอื่นๆในหุบเขาหมู่บ้านแห่งนี้มีพื้นที่เพียงหกสิบหมู่เท่านั้น หมู่บ้านแห่งนี้ตั้งอยู่ท่ามกลางเนินเขาติดอยู่กับหุบเขามังกรหิมะที่ปกคลุมด้วยน้ำแข็งตลอดทั้งปี ทำให้ตลอดทั้งหน้าหมู่บ้านล้วนแต่เป็นทุ่งกว้างที่ถูกปกคลุมด้วยหิมะ และที่ใกล้ๆนั้นก็มีร่องน้ำลึกที่ดูราวกับเป็นรอยแยกของแผ่นดินมากกว่าจะเป็นแม่น้ำ ส่วนท้องฟ้าก็มีหมอกปกคลุมสิ้นมองไม่เห็นแสงตะวัน ทั้งหมู่บ้านนั้นถูกสร้างทอดเลียบไปกับภูเขาจากฝั่งตะวันตกไปจนตะวันออก ส่วนถนนสายหลักนั้นตัดผ่านจากทิศตะวันออกไปยังตะวันตกขนาบข้างด้วยบ้านเรือนที่ปกคลุมไปด้วยน้ำแข็ง รอบๆของหมู่บ้านแห่งนี้รายล้อมด้วยกองหินและท่อนไม้ขนาดใหญ่รวมถึงก้อนน้ำแข็งสูงยักษ์ บรรดาไม้แหลมต่างๆถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็งดูเหมือนก้อนกระจุกของเม่น ทำให้กำแพงน้ำแข็งตรงหน้าส่องประกายน่ากลัว และช่วยป้องกันบรรดาอสูรระดับล่างๆได้ แต่เมื่อช่วงฤดูหนาวมาถึงทั้งมนุษย์และปีศาจต่างก็ต้องเผชิญกับจากการขาดแคลนอาหาร ในช่วงเวลานี้ของทุกๆปีทั้งมนุษย์และปีศาจก็จะเริ่มมีความขัดแย้งที่ก่อตัวสูงขึ้น พวกเขาทั้งสองฝ่ายต้องห้ำหั่นเอาชีวิตกันเพื่อความอยู่รอด และเมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นเกาหลินผู้เป็นผู้อาวุโสของหมู่บ้านอายุ เจ็ดสิบสาม ปีก็ได้ขึ้นไปยังหอคอยทางใต้พร้อมกับชายหนุ่มแข็งแรงบางส่วน ก่อนจะมองไปยังทิศตะวันตกที่ไกลออกไป นี่ก็ผ่านไป สี่ถึงห้า วันแล้วหลังจากผู้เป็นผู้นำของหมู่บ้านได้พาพลพรรคมุ่งหน้าไปยังนครสันติภาพเพื่อจ้างวานผู้พิทักษ์ แต่เขาก็กลับมาช้าไปหนึ่งวันแล้วจากกำหนดหมายเดิม บรรดาปีศาจในหุบเขามังกรหิมะเริ่มดุร้ายขึ้นเรื่อยๆ พวกมันคงใกล้เข้ามาในไม่ช้าหวังว่าผู้นำของหมู่บ้านจะพาพรรคพวกกลับมาได้โดยไวพร้อมกับผู้พิทักษ์ของเรา ไม่งั้นแล้วล่ะก็ เกาหลินนั้นไม่อยากแม้แต่จะคิดถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้น หากไม่มีผู้ปกป้องมันก็คงจะถึงคราวอวสานของหมู่บ้านกลางหุบเขาเป็นแน่ ชาวบ้านหลายกลุ่มยืนอยู่หน้ากำแพงสูงอย่างคาดหวัง ทอดสายตายาวไปถนนทางใต้ของภูเขา เมื่อเป็นคราวที่ต้องรอคอยเวลาก็ช่างผ่านไปช้าเสียเหลือเกิน ตั้งแต่อาทิตย์ขึ้นจนเที่ยงตรงยังไม่มีใครเห็นความเคลื่อนไหวใดๆบนถนนทางใต้แม้แต่น้อย ผู้อาวุโส ทำไมท่านผู้นำและคนอื่นๆถึงไม่กลับมาเสียที ชายหนุ่มอายุราว สิบแปดถึงสิบเก้า ผู้มีคิ้วเรียวดกดำท่าทีกล้าหาญกำลังรอคอยการมาถึงของบรรดาผู้เดินทางอย่างใจจดใจจ่อพร้อมหอกแหลมในมือ เกาเจี้ยนอย่าพูดจาเหลวไหล เกาหลินขัดขึ้นก่อนจะเลิกคิ้วหอนาสีขาวเป็นเชิงปราม เกาเจี้ยนอ้าปากหมายจะเถียงแต่ก็ไม่กล้าพูดอะไรออกมา ดูนั่นสิมีอะไรที่ไกลๆนู่นน่ะ จู่ๆใครบางคนก็ตะโกนออกมาอย่างตกใจ พวกเขาทุกคนมองไปยังถนนที่ทอดมาจากทิศใต้เป็นตาเดียวกัน ในระยะไกลลิบนั้นมีจุดหลายจุดกำลังเคลื่อนที่ใกล้เข้ามา พวกมันไม่ใช่ปีศาจแต่เป็นมนุษย์ ทั้งยังเคลื่อนไหวเร็วมากด้วย ผู้นำกลับมาแล้วงั้นหรือ เกาหลินถามขึ้นด้วยความประหลาดใจระคนยินดี แต่แล้วใบหน้าของเขาก็พลันแข็งกร้าวและถอดสีด้วยความหวาดกลัว ทุกคนเร็วเข้าเตรียมตัวเสียขึ้นไปบนหอคอยคนพวกนั้นมาจากหมู่บ้านโลหิตมังกร ธงสีขาวโบกสะบัดบนถนนที่ไกลออกไปบนธงนั้นปรากฏภาพมังกรสีเลือดที่มีฟันและกรงเล็บแหลมคม มันโบกสะบัดราวกับมีชีวิตช่างดูชั่วร้ายอย่างบอกไม่ถูก ผู้ถือธงนั้นเป็นชายในชุดเกราะอ่อนสีดำ ด้านหลังชายผู้นั้นมีทหารม้าและอาชาราวสามสิบตัวลมพัดหวีดหวิวอย่างชั่วร้ายพวกเขานั้นกำลังเข้ามาประชิดกำแพงของหมู่บ้านแล้วในไม่ช้า แม้จะมองจากที่ไกลลิบก็สามารถเห็นถึงความชั่วร้ายของคนเหล่านี้ได้ ชุดเกราะของทุกคนต่างเปรอะไปด้วยเลือด อาชาทุกตัวมีสีดำขลับคล้องคอด้วยศีรษะมนุษย์แข็งทื่อหลายหัว ใบหน้าของหัวพวกนั้นยังคงแสดงถึงความหวาดกลัวก่อนสิ้นใจ เห็นได้ชัดว่าพวกเขาเพิ่งถูกฆ่าไม่นานมานี้ คนเหล่านี้ราวกับเป็นกองทัพแห่งความตายจากขุมนรกก็ไม่ปาน ชุดเกราะของพวกเขาปกคลุมด้วยเกล็ดน้ำแข็งและคราบเลือด ทุกการหายใจเข้าออกไอสีขาวจะเล็ดลอดออกมากระจายไปทั่วราวกับไอวิญญาณ และยิ่งบรรดาฝูงม้าส่งเสียงเป็นระยะ มันก็ยิ่งทำให้บรรยากาศดูน่ากลัวขึ้นไปอีก ผู้คนแห่งหมู่บ้านกลางหุบเขาต่างตกตะลึงเมื่อมองเห็นสิ่งนั้นจากบนกำแพง คนส่วนใหญ่หวาดกลัวจนไม่กล้าแม้แต่พูดออกเสียง บางคนมือไม้สั่นเทาและทุกคนต่างหน้าซีดเซียวด้วยความสิ้นหวัง ด้วยทุกคนล้วนเคยได้ยินกิตติศัพท์ของนักรบชุดดำจากหมู่บ้านโลหิตมังกรกลุ่มนี้ คนเหล่านี้นั้นเป็นกลุ่มปล้นชิงที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในบริเวณรอบห้าร้อยลี้นี้ พวกเขาช่างกระหายเลือดและมีกิตติศัพท์ที่เหี้ยมโหด คนเหล่านี้มักมาพร้อมกับสายลมหนาวและเดินทางไปทั่วหุบเขามังกรหิมะ ไม่มีใครเคยคิดท้าทายพวกเขาพวกเขามักจะรื้อค้นหมู่บ้านและกองคาราวานที่พบเจอเพื่อแย่งชิงและปล้นสะดมอาหารและอาวุธเท่าที่มี หากใครกล้าขัดขืนพวกเขาก็จะฆ่าผู้ขัดขืนอย่างโหดเหี้ยมไร้ความปราณี แต่นักรบพวกนี้ก็ยังพอมีหัวการค้าอยู่บ้าง สำหรับหมู่บ้านห่างไกลที่เชื่อฟัง พวกมันมักจะรีดไถเงินเป็นค่าคุ้มครองในแต่ละฤดูกาล ด้วยเหตุนี้จึงทำให้หลายๆหมู่บ้านยังคงอยู่รอดมาได้ และที่ประตูนั่นเอง นักรบในชุดเกราะสีดำร่างกำยำสูงถึงห้าศอกนั่งหลังตรงอยู่บนรถม้าที่ลากจูงโดยม้าครึ่งอสูรทำให้ดูราวกับปีศาจอ เขามีศีรษะล้านเลี่ยนและรอยสักรูปหนามสีน้ำเงินน่ากลัวบนศีรษะของเขา นอกจากนี้ชายหัวล้านก็ยังมีรอยสักที่เปลือกตาเช่นกัน ทว่าดวงตาของเขานั้นเย็นชาและไร้อารมณ์ความรู้สึก ดูไม่เหมือนมนุษย์แม้แต่น้อย บทที่ สองร้อยสี่สิบเก้า หมู่บ้านถูกโจมตี ชายหัวล้านคนนี้ดูแล้วน่าจะเป็นผู้นำของกลุ่มนักรบ เขานั้นแสนจะอภิรมย์กับแววตาหวาดกลัวในดวงหน้าของชาวบ้าน ชายในชุดเกราะสีดำควบม้าให้เดินไปอย่างช้าๆเสียงกีบม้านั้นดังลั่นเมื่อเหยียบลงบนพื้นน้ำแข็ง เขาเงยหน้าขึ้นและตะโกนเสียงดังลั่น ไอ้พวกที่อยู่หลังกำแพงฟังข้าให้ดี พวกข้าจากหมู่บ้านโลหิตมังกรกำลังจะทำการกำจัดพวกวัชพืชให้สิ้น จงตระเตรียมหญิงพรหมจรรย์สิบคนและเงินสองร้อยชั่งภายในหนึ่งก้านธูปหากพวกเจ้าหามาไม่ได้ข้าจะจัดการให้หมดไม่เว้นแม้แต่สุนัข เสียงฟ้าร้องดังก้อง และที่บนกำแพงนั้นเอง ชาวบ้านล้วนกำลังอยู่ท่ามกลางความอลหม่าน ในตอนนี้ที่ผู้นำหมู่บ้านไม่อยู่ พวกเขาก็จึงไม่รู้จะทำยังไงเมื่อไม่มีเสาหลักเช่นนี้ พวกเราจ่ายค่าคุ้มครองไปแล้วเหตุใดยังต้องให้เงินแก่พวกเจ้าอีกกัน เกาเจี้ยนตะโกนถามอย่างกล้าหาญในขณะที่ในมือยังถือหอกยาว ฟิววอวอ ธนูสีดำลอยละลิ้วขึ้นบนท้องฟ้า ออ่าง อากอ เกาเจี้ยนเบิกตากว้างขึ้นขณะสัมผัสลำคอของตน สายเลือดไหลลงมาตามนิ้วของเขาลูกธนูสีดำเจาะเข้าที่ลำคอของเขาพร้อมด้วยสายเลือดสีแดงที่พุ่งออกมาแทนที่ และชีวิตของชายหนุ่มก็สุดสิ้นลงณตรงนั้นเอง หากใครกล้าต่อต้านขึ้นมาอีกข้าจะฆ่าคนทั้งหมู่บ้านให้เหี้ยน ชายในชุดเกราะสีดำกล่าวอย่างไร้ซึ่งอารมณ์ ไอ้พวกสวะทั้งหลายเจ้ามีเวลาเหลือไม่ถึงครึ่งก้านธูปแล้ว ในสายตาของเขานั้นพวกชาวบ้านไม่ได้ต่างอะไรจากวัชพืชที่ต้องถอนให้สิ้นซาก ไอ้หนู ไอ้หนู ณ บนกำแพงนั้นเกาหลินไม่สามารถช่วยชีวิตเด็กหนุ่มได้ ได้แต่ปล่อยให้เด็กหนุ่มตัวเย็นชืดจากการเสียเลือดขณะร่ำไห้ออกมา เพียงแค่เพราะคำพูดของเขาชีวิตของเขาก็เป็นต้องถูกพรากไปอย่างไม่ทันตั้งตัว เราจะทำอย่างไรดีสู้กับพวกมันเลยหรือไม่ ใช่แล้วเราอยู่หลังกำแพงดังนั้นจึงอาจพอต้านทานพวกมันได้บ้าง เราไม่มีเงินจ่ายพวกมันและเราคงไม่สามารถยกลูกสาวของเราให้แก่พวกมันได้ ใช่แล้วอย่างน้อยเราก็ได้สู้แย่สุดก็แค่ตายแต่ไม่สูญสิ้นซึ่งศักดิ์ศรี ผู้คนเข้ามารายล้อมร่างไร้ชีวิตของเด็กหนุ่มพร้อมด้วยความโกรธเกรี้ยวที่ปะทุขึ้น ความกลัวเริ่มเหือดหายไปเมื่อการสูญเสียมาถึง ชายหนุ่มที่เคยเป็นสหายของพวกเขา เคยได้ใช้ชีวิตร่วมกันกลับกลายเป็นร่างไร้วิญญาณตัวเย็นเยียบอ แววตาของพวกเขาพลันลุกโชนด้วยความเกลียดชัง ขณะเดียวกันนั้นชายชราก็กำลังเงยมองใบหน้าของคนหนุ่มสาวด้วยดวงตาฝ้าฟาง สู้งั้นหรือ กับอะไร มันจะกลับกลายเป็นโศกนาฏกรรมสิไม่ว่า ในบางครั้งการมีชีวิตอย่างแร่นแค้นเช่นนี้ก็ต้องมีสติให้มาก ตัวเขานั้นอายุเจ็ดสิบสามปีแล้วเขาเป็นไม้ใกล้ฝั่งจะตายเสียยังไงก็คงไม่มีค่าแต่เด็กพวกนี้ยังควรได้มีชีวิตอยู่ พวกเขาล้วนเป็นสายเลือดและความหวังของหมู่บ้านกลางหุบเขา เกาหลินส่ายหัวในตอนที่เขากำลังจะตัดสินใจนั้นเอง เสียงเกรี้ยวกราดก็พลันดังขึ้น พวกเจ้ามีเวลาเพียงสิบอึดใจเท่านั้นหากหลังจากนี้ไม่มีการนำตัวหญิงสาวและเงินออกมา ทั้งหมู่บ้านนี้จะต้องนองเลือดเป็นแน่ เสียงของชายในชุดเกราะดังก้อง เก้า ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเจ็ด กลิ่นอายเลือดคลุ้งอยู่ในอากาศ เสียงของเขาฟังดูเหมือนค้อนยักษ์ทุบลงกลางใจของคนทั้งหมู่บ้าน เสียงของยมทูตกำลังนับถอยหลังไปเรื่อยๆ เกาหลินผู้ซึ่งอาวุโสที่สุดในหมู่บ้านนั้นนึกย้อนไปถึงหมู่บ้านที่เขาเติบโตมา และแม้เขาต้องทำการตัดสินใจที่แสนยากลำบาก หากแต่หางตาก็ยังคงเหลือบมองไปยังถนนทางใต้ด้วยสีหน้ามีหวัง เขาทอดสายตายาวไปยังถนนทางทิศใต้ แต่แล้วณสุดสายของถนนนั้นพลันปรากฏเงาดำขึ้นหลายจุดกำลังเคลื่อนที่เข้ามาใกล้อย่างรวดเร็ว เกาหลินหัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก หรือว่าผู้นำหมู่บ้านจะกลับมากันแล้วนะ ต้องเป็นเช่นนั้นแน่ๆและเขากำลังกลับมาพร้อมผู้พิทักษ์คนใหม่ ให้ตายเถอะทำไมถึงกลับมาเอาป่านนี้ ก่อนที่เวลาหนึ่งก้านธูปจะหมดลงทุกคนต่างอธิษฐานให้ผู้นำกลับมาไวที่สุด แต่ในตอนนี้ทุกอย่างกลับดูสิ้นหวัง ต่อให้พวกเขาจะกลับมาแล้วแต่เงินเพียงสิบห้าตำลึงจะสามารถจ้างนักรบที่มีกำลังพอจะต่อกรกับคนพวกนี้ได้งั้นหรือ เกาหลินพยายามจะเตือนกลุ่มคนที่กำลังเดินทางตรงมา แต่ในตอนนั้นเอง หี เสียงม้าดังก้องมาจากทิศใต้ ชายในเกราะสีดำเป็นคนแรกที่รู้สึกถึงการเข้ามาของกลุ่มคนนั้นจากถนนที่ปกคลุมด้วยหิมะในที่ไกลลิบ หัวใจของเกาหลินเต้นไม่เป็นส่ำหมดหวังแล้วสินะแม้แต่ผู้นำหมู่บ้านก็กำลังมุ่งหน้าตรงเข้าหาความตายพร้อมกับพวกเขา แต่แล้วบางสิ่งก็เกิดขึ้น เมื่อได้ยินเสียงม้ามาของพวกนักรบชุดดำก็มีท่าทีอยู่ไม่เป็นสุข บางตัวถึงกับทรุดลงกับพื้นและบางตัวปัสสาวะราด ทำให้เหล่านักรบที่ดุดันเมื่อครู่แทบจะกลายเป็นความโกลาหลวุ่นวายแทบสิ้นสติ แต่ผู้นำของพวกเขานั้นมีประสบการณ์มากพอจะตอบสนองอย่างทันท่วงที เขาดึงบังเหียนและบังคับให้ม้าหันกลับไปยังทิศต้นเสียง แต่แล้วสีหน้าของชายหัวล้านก็พลันเปลี่ยนไป เขาพบว่าอาชาครึ่งอสูรสิงหอมังกรของตนนั้นมีท่าทีหวาดกลัวอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ทุกคนต่างรู้กันดีว่าอสูรสิงหอมังกรนั้นถูกจัดให้เป็นอสูรที่ดุร้ายมาก หากม้าธรรมดาได้เข้าใกล้พวกมันก็มักกลัวจนหัวหดแต่อะไรกันนะที่ทำให้เจ้าสัตว์ครึ่งอสูรตนนี้หวาดกลัวได้ ถึงเพียงนี้ ชายร่างยักษ์เงยหน้าขึ้นและพบว่าบนหลังม้านั้นมีชายในชุดคลุมสีขาวกำลังควบม้าเข้ามาอย่างรวดเร็ว และเขาก็เข้ามาใกล้ในชั่วพริบตา กระทั่งในที่สุดพวกเขาก็เห็นใบหน้าของชายบนหลังม้า อีกฝ่ายเป็นเด็กหนุ่มอายุราว สิบสี่ถึงสิบห้า ปีใบหน้าหล่อเหลาและคิ้วเรียวได้รูปอาชาที่เขาควบมานั้นก็มิใช่อาชาธรรมดา แต่มันสร้างภาพลวงอันทรงพลังให้ปรากฏแก่สายตาของทุกคน ชายในเกราะสีดำเพ่งความสนใจไปที่ม้าของชายหนุ่ม หรือนั่นคือ อสูรสิงหอมังกรแห่งหัวเมืองเหมัน ชายร่างยักษ์เบิกตากว้างเขาสามารถจำม้าตัวนี้ได้ในทันที ด้วยมันมีเพียงไม่กี่อย่างที่จะสามารถทำให้ม้าครึ่งอสูรหวาดกลัวได้ถึงเพียงนี้ และหนึ่งในนั้นก็เป็นสัตว์ในตำนานแห่งหัวเมืองเหมันที่เป็นหนึ่งในไม่กี่อย่างที่ว่า